อีแหล่เฮาสิไปไสนี่ ฮะ
สวัสดีค่ะร้อนมาก ไปปราสาทหิน
<laughs>
ตอนแรกรถมันมี แต่ว่ามันไม่ว่าง
สามสิบห้าองศาเซลเซียส
ไม่ว่างสักคันเลย
บ่แม่นบ่ว่างไม่มีรถเลย
มีแต่ว่าในแก๊ปอะมันไม่ว่างเอ้ยแก๊ปมันไม่มีแต่ว่าไอในโบอะมี
โบ๊ทไม่มี
มี แต่ไม่ว่าง
ไอ้คำว่าไม่ว่างนั่นแหละคือมันไม่มี
มี
จากงานนะครับ วัด วัดอะไรนะ วัดวังหินเนาะ ไปงาน เออ ไม่ใช่ งานก็อยู่วัดวังหินนั่นแหละ แต่ว่าไปปราสาทอะ ทั้งหมด ห้า กิโลพี่น้อง ย่างมาสองพี่น้อง ไม่ไปก็ไม่ได้ เพราะว่าเรามีโอกาสมาแล้วนะครับ
ก็คือเรามีพี่ไมค์วันเดียวเองอะ
แม่นในคิวมีแค่พิมายมื้อเดียว เราต้องใช้โอกาสให้มัน
ก็คือวันนี้ใกล้ที่สุดแล้วนะ
คุ้ม ใช่ ถ้าไม่งั้นเรามา
ภาษา
เราเสียงบเยอะกว่านี้อีกเยอะเลย เพราะว่านี่ก็บานโขแล้ว
แล้วไม่มีที่อื่นถ่ายแล้วนะ ไม่มีที่อื่นถ่ายแล้วด้วย
เออ ทั้งมิกซ์ทั้งดนตรี
พร้อม
แค่เฉพาะมิกซ์เสียงนะครับ พันห้า ยังบ่รวมดนตรี ยังบ่รวมอิหยังต่างๆอีกนะครับ เพราะว่ารอบนี้ต้องเอาคนช่วย เพราะกะว่าให้มันแบบปังเพลงนี้ไปเลยจบ
โรงงานสับปะหลัง
เออ โรงงานสำปะหลัง เส้นทางชีวิตลำบากคักเนาะ
เอาหลังคามาอันนี้ได้ปะ
ฮะ
เอาหลังคามานี้ได้
หลังคามากางแล้วย่างไปนี่นะ
เออ ร้อนอ่ะ
มันไม่มีร่ม เออ นั่นไงเซเว่นข้างหน้าลูกหล่า แวะไปเบิ่งไอ้ร่มจักคัน เอาย่างไป พี่น้อง ร้านไม่แตก ให้มันรู้ไป <laughs> ลำบากขนาดนี้
เราลงทุนขนาดไหนอ่ะ
ร้านแตกเนาะ ขอเนาะ
ไม่ล้านก็แสนก็ได้อะ ของที่มี
ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้ระบุเวลานะ ว่าจะต้องวันเดียวล้านแตกแสนแตก เอาจักปีหนึ่งหรือเดือนหนึ่งก็ได้ ไม่ซีเรียส ขอให้มันแตก ให้มันคุ้มค่าเนี่ย
ให้มันหายเหนื่อยหน่อย
เราเตรียมการมากี่เดือนนะเพลงนี้สามเดือนเนาะ เตรียมการมาสามเดือน เออ เออ มื้อนี้ถ่าย เอ็ม วี แล้วก็เหลือส่งมิก มิกเสร็จก็ลงแล้วนะครับ บ่เกิน บ่เกินรอ
ไปยืมร่มปะ
ใส่ลม
ร่มไหมคะ
โอ้ย ห่มแม่ค้าก็ใหญ่โพด เฮ้ย แต่กล้วยกับแตงโมน่ากินน่ะ
ด้วยในของโปรดเลย
กล้วยของโปรดบัดติ สมพ่อมันคือลิง สถานที่จริง แล้วก็สถานการณ์จริง คนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
แล้วมันมันร้อนอย่างนี้
ถ้าไม่เพื่อ เอฟ ซี ถ้าไม่เพื่อตัวเองก็ทำไม่ได้ มันทั้งเพื่อตัวเองและทั้ง เอฟ ซี ด้วย แล้วเมื่อคืนก็บ่ได้นอนเนาะ เมื่อคืนก็เล่นจนว่าฮอดตีห้า
ใคร
อีแหล่
นอน เพราะว่าขึ้นแค่สองฉาก
เพราะว่า
เพราะเมื่อเมื่อคืนเล่นฝั่งทองไง
เพราะว่าฉันนี่นอนตั้งแต่ลงหาดมา
จะบอกว่าถ้าเมื่อคืนเล่นจำปาไม่ได้นอนแน่ๆบอกเลย
บ่รู้เมื่อ อืม ก็มีความโชคดีในความโชคร้าย <laughs>
โชคดีที่เล่นจำปาโชคร้ายคืออะไรไม่มีรถ
ไม่มีรถ ภาวนาว่าให้อยู่ปั๊มมันมีวินมีหยังให้แหน่ เนาะ พอได้ต่อไป พอให้มันได้ สบายจักหน่อย ห้ากิโลแหม
แล้วก็ดำอีก ดำแล้วมันก็ดำอีก
เออ ลงทุนมื้อเดียว เดี๋ยวเรา ถ้าสมมุติว่าเพลงดังเพลงปังใช่ไหม เรามีงาน เรามีเงิน จั่งไปฉีดเอาลูก ลงทุนมื้อเดียวเท่านั้น เพลงเดียว เพลงเดียวที่จะแต่งให้แบบนี้ รอบหน้าสิแต่งเป็นธรรมดาแล้ว บ่เอาสถานที่ท่องเที่ยวเลย ขี้คร้านนำถ่าย <chuckles>
นั่นแหละจำไว้ไปไหนไปไหนรถก็ไม่ใจดีรับเราเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวทีนี้ก็สิมีพ่อ ๆ แม่ ๆ แอบเป็นห่วง ก็นะครับ ผมก็พยายามดูแลนะครับ
หนูเหมือนแบบหนูเหมือนเป็นโรคแพ้แดดอะเข้าใจไหมแบบ
นิดเดียวดำ
ไม่
<chuckles> จั่งใด
โดนแดดปุ๊บแบบมันจะเป็นลมอะถ้ามันร้อนอะนะ
อ๋อ คือกัน
จะเป็นลมแล้วแบบจะอ้วก
เนี่ยพี่น้อง
เป็นตลอด
พิมายสามกิโล
อุ้ยสามกิโลเอง
ว้าย แล้วสิลัดเข้าซอยนู่นนี่นั่นอีกล่ะลูก
อุ้ยไม่เป็นไรหรอก
<laughs> เป็นลมตาย ไป แวะเซเว่นรีแลกซ์จักครู่ก่อน คิดว่าเรามาได้ครึ่งทางแล้วแหละ
เจก็มีต่อ อี พี สอง อี พี สามแน่นอน
มี ถ่ายมันตลอดทางนี่แหละ
เดี๋ยวเราจะถ่ายอะไรถ่ายแล้วก็แวะซื้อข้าวกินที่เซเว่นด้วย
เออ ๆ ตุนน้ำด้วย แต่ว่าในกระเป๋ามีน้ำอยู่
ยังไง
แต่ว่าน้ำเป๊ปซี่ น้ำโค้กบ่คือน้ำเปล่าเดะ
อันนี้มันทำให้กระหายมากกว่าเดิมนะ
เออ สู้คักว่ะ
ผมไปหมดเลย
หิ้วกล่องแต่งหน้ามาพร้อมเดะนี่ ยังบ่ทันได้แต่งหน้าเลยนี่พี่น้อง
ก็ไปถึงก่อนไง
แม่นถึงก่อนเดี๋ยวเซ็ตผมแต่งหน้า
อย่างนี้ไม่ได้นะ ยื้อ ยื้อไม่พออีกเดินด้วย โอ้
แต่งหน้าเสร็จแล้วก็เสร็จเลยเนาะ เอาดองไว้มาขึ้นร้านต่อเนาะ
ฮะ
แต่งหน้าเสร็จแล้วก็เสร็จเลยเนาะ เอาดองไว้มาขึ้นร้านต่อ
เด็ดออกคือเรา โอ้ย เมียน
ฮะ ทั้งเหม็นมัน ทั้งร้อนแดดพี่น้องเอ้ย ทั้งนี้ทั้งนั้นทำเพื่อการโปรโมทนะครับ
ไม่ได้เรียกร้องความสนใจหรือว่าอะไรนะคะ
โปรโมทล้วนๆ โปรโมท โปรโมทมาให้อีแหล่มีตัวตนนะครับ ให้ ให้มันสุดฝันนางแหน่ ฝันอยู่สุดอยู่ไสก็เอาให้มันฮอดหั้นล่ะ
น้องฟันกีฬาออนแฟนอะเหรอเฮ้ยลูกกีฬาออนแฟนนี่ลืมลืมละ
ไม่รุจิราแค่โยนหินถามทางเฉยๆ เพราะว่า
ลืมไม่ลืมแล้วตอนเนี้ย
มันก็ธรรมดาแหละ เพราะว่าเราบ่ได้อันนี้ อันนั้นเพลงนั้นไม่ค่อยเอายอมรับเลยว่า
เจ้าอยากได้ดอกบัว เจ้าอยากได้ดอกบัว
ฮะ สิยันลงนี่เด้เจ้ยอยากได้ดอกบัว
เฮ้ยดอกบัวอันนี้ได้ดอกบัวหลงปะ
ยอม ยอมรับโดยตรงว่ารุจิราวอนแฟนไม่ได้เกาเนื้อ เกาอยู่แต่เกาบ่สุด
มันยังมีท่อนที่มันไม่ไม่คล้อง
แต่เพลงเนี้ยแต่งฉีก ฉีกแต่ง แต่งฉีกวนไปสี่รอบกว่าสิได้เนื้อแบบเนี้ยมา
มันก็ลำบากแบบนี้
แล้วก็ปรึกษาหลายๆคนเลยว่าโอเคเนื้อลงตัวแล้ว เพราะความเป๊ะปังอะเนาะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้ย ฮอดแล้วเซเว่น แค่ครับพี่น้องในคลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ
ทีสอง
มี อี พี ต่อไปแน่นอน